ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
เคยพร่ำเคยสอน เมื่อตอนที่ยังโง่เขลา ได้เรียนรู้ได้ขัดเกลา ชีวิตจึงงอกงดงาม ใครพร่ำเพียรสอนให้รู้คิดเขียนตอบถาม ห่วงใยใส่ใจติดตาม แม้ยามที่
ครูรู้สึกมีความรักและผูกพันอย่างมากสำหรับนักศึกษาทุกคนที่เข้ามาอยู่นี้เพราะว่า
จากกระดานดำ
เราเรียน และก็พักอาศัยอยู่ด้วยกันตรงนี้เราทานข้าวหม้อเดียวกันจากโรงอาหารนะครับ
จากถ้อยคำที่พร่ำพูดบน โน้มนำให้คนฝึกตน ส่งคนข้ามฝั่งแสนไกล ครูยังยืนยงส่งเสริมศิษย์รุ่นต่อไป คำสอนสั่งยังเตือนใจ นานเท่าไรไม่เคยลืมเลือน
หลายสิ่งหลายอย่างยังไม่พร้อมครูเองก็พยายาม หา สนับสนุน สิ่งต่างๆเพื่อให้เกิดความสะดวกและความใช้ถือว่าพวกเราผ่านการ อดทน อดกั้น มาพอสมควรซึ่ง
เสมือน
จุดนี้เองจะเป็น
แสงปัญญาที่ครูให้เรา
แรงหรือเป็นแรงบันดาลใจอันแข็งที่จะทำให้พวกเราเนี่ย
มาหา
ใช้ชีวิตซึ่งจะต้องไปสู้ในสังคมภายนอก
กลับมา ครูคนเก่า
นะครับ
พบคนที่เคยสอนเรา พบคนที่เคยเมตตา ครูยังคอยรอให้เรามาพบเยี่ยมหา ก้มลงกราบครูบูชาถึงเวลาต้องมาไหว
ครูหวังว่า จาก
้
3 ปีที่พวกเรามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับคงจะสร้าง อะไรหลายๆอย่างให้พวกเรานอกจากทางด้านวิชาการแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ครูจะฝากพวกเราไม่ อยากให้พวกเรา ลืมและระลึกถึงเสมอว่าอย่าลืมวิทยาลัยนะครับและอย่าลืมเรื่องความรักความสามัคคีนะประเทศชาติจะอยู่ได้ด้วยความรักความสามัคคีเราอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับมีกิจกรรมร่วมกันนะครับเราสามัคคีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นนะครับ
ปาเจ ราจาริยา โหนติ คุณุตตรา นุสาสกา